สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KUNTOYKHRAP นี่เราอยู่กับชานมไต้หวันนะครับผม Yumchenn Homemade Drink นี่คือชานมไต้หวันนะครับผมที่ดีที่สุดณเวลานี้นี่นะครับ ชานี้ก็กินได้เลยนะครับ เทกระดกปอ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 กไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะครับ
แช่เย็นๆ
แบรนด์นี้นะครับทุกคน อ่าแช่ตู้เย็นแล้วก็ดื่มได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเพิ่มนะครับ เพราะว่าสูตรของเขาเนี่ยทำมาให้ทุกคนได้กินแบบว่าไม่หวานมากนะครับ เป็นอะไรที่ลงตัวพกไปไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องมีน้ำแข็งนี่ โอเคเดี๋ยวผมจะมากินให้ทุกคนดูเลย ผมเตรียมไว้แล้วทุกคน สีเดียวกันเมื่อล่ะ ทุกคนที่สำคัญเนี่ยเขามี QR code ให้ทุกคนด้วยนะ อ่ากล้องโฟกัสยัง นี่ทุกคนสามารถสแกนได้เลยนะถ้าเข้าไปหา โอเค มาดูกัน อร่อยมากทุกคน ไม่หวานมาก อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อ นี่ครับ QR code สแกนได้เลย มี IG นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะ ถ้าใครสนใจ แล้วเจอกัน